ทุกคนครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจเด็ดขาด เพราะตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม จนถึง 23 ธันวาคม 2568 ดาวพฤหัสกำลังเข้าสู่ช่วงวิปริตมน ยาวๆ 83 วันเต็ม นี่คือปรากฏการณ์ใหญ่ในทางโหราศาสตร์ เพราะดาวพฤหัสคือสัญลักษณ์ของศีลธรรม กฎหมาย ความมั่นคง แต่พอวิปริตขึ้นมาเมื่อไหร่สิ่งที่ควรมั่นคง กลับสั่นคลอน ผลกระทบไม่ใช่แค่ตัวบุคคล แต่ยังสะเทือนไปถึงเศรษฐกิจ การเมือง กฎหมาย รวมถึงภัยพิบัติ และการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วดวง 12 ลัคนาจะเจออะไรกันบ้าง มาดูพร้อมๆกันครับ ลัคนาเมษครอบครัวไม่ลงตัว บ้าน รถ ของใช้ ซ่อมไม่จบ ค่าใช้จ่ายพุ่งสูง กังวลเรื่องเงิน เสริมดวง ดูแลพ่อแม่ ซ่อมแซมวัด กราบพระแม่ธรณี ลัคนาพฤษภ การสื่อสารติดขัด งานไม่ราบรื่น พี่น้องมีเกณฑ์ขัดใจ แถมมีเรื่องเสียเงินเพราะคนรอบตัว เสริมดวง ทำบุญหนังสือธรรมะ สนับสนุนการศึกษาเด็กยากไร้ ลัคนามิถุน การเงินไม่ตามหวัง เสี่ยงถูกหลอกเสียทรัพย์ โดยเฉพาะเรื่องอสังหาควรเลี่ยง เสริมดวง ทำบุญเลี้ยงอาหาร แจกทุนการศึกษา ลัคนากรกฎ ชีวิตขาดความมั่นคง คนรอบข้างบั่นทอนกำลังใจ สุขภาพก็ต้องระวัง เสริมดวง สวดบทรัตนสูตร ทำบุญด้วยน้ำสะอาด ลัคนาสิงห์ งานเครียด ศัตรูมองไม่เห็น เสียงถูกหักหลัง ความลับอาจถูกเปิดโปง เสริมดวง ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ลัคนากัน เพื่อนร่วมงานไม่จริงใจ สิ่งที่หวังอาจถูกเลื่อนออกไป และมีเกณฑ์เดินทางไกล เสริมดวง ทำบุญกับเด็กด้อยโอกาส ลัคนาตุล งานสะดุด ผู้ใหญ่หรือเจ้านายไว้ใจไม่ได้ โครงการใหญ่ที่ทำมีอุปสรรค เสริมดวง ทำบุญกับครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณ ลัคนาพิจิก การเงินมีปัญหาไม่คาดคิด ลูกน้องสร้างเรื่อง ลงทุนร่วมกับผู้อื่นเสี่ยงสูงมาก เสริมดวง บริจาคหนังสือธรรมะ สนับสนุนพระพุทธศาสนา ลัคนาธนู การเดินทางติดขัด สุขภาพตัวเองและญาติผู้ใหญ่ไม่ดี เสริมดวง ทำบุญลงศพ แจกทานแก่ผู้เดือดร้อน ลัคนามังกร คู่ครองไม่มั่นคง มีเกณฑ์ทะเลาะรุนแรง ความลับถูกเปิดเผย เสริมดวง ทำบุญคู่ บริจาคสิ่งของเป็นคู่ ลัคนากุม งานเหนื่อย ภาระหนัก เงินทองรั่วไหล สุขภาพอ่อนแอ จิตใจล้า เสริมดวง ทำบุญยา เวชภัณฑ์ บริจาคเลือด ลัคนามีน ความรักไม่มั่นคง ลูกหลานบริวารทำให้งานสะดุด การลงทุนขาดทุนมากกว่าได้ เสริมดวง ทำบุญเด็กกำพร้า มอบทุนการศึกษา นี่แหละครับ คือภาพรวม 12 ลัคนา ในช่วงดาวพฤหัสวิปริต 83 วัน ดวงคือแผนที่ชีวิต เรารู้ล่วงหน้า เราก็เตรียมรับมือได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kengมูเตลู เพราะสายมูห้ามพลาด คลิปต่อไปจะมีวิธีแก้เคล็ดเด็ดๆมาฝากครับ